จงสกัดกั้นการวางระเบิดของศัตรู
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
Man down.
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
Man down.
Headshot. Double kill.
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
Special point.
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว เคลี้ยงระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
ทีมของคุณพ่ายแพ้ คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
เคลี้ยงระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
เคลี้ยงระเบิดไปแล้ว เคลี้ยงระเบิดไปแล้ว
Headshot.
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ พบข้าศึกแล้ว
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว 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 เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
Down.
Headshot.
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Man down.
เฟี้ยง ระเบิดไปแล้ว
Man down.
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
คำเตือน เวลาถูกติดตั้งแล้ว ทีมของคุณพ่ายแพ้
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว เฟี้ยงระเบิดไป แล้ว
Man down. Man down.
Special point.
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
เออ
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Affirmative. Man down.
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
Man down.
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
Headshot.
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว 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 เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ